สวัสดีครับ รอบนี้เดี๋ยวพาขึ้นไปภูตาจอครับผม ป้ายหักลงมาแล้ว มาเย็นไปหน่อยครับวันนี้ บ่ายสามสี่สิบครับผม น่าจะประมาณสองชั่วโมงครับ ไปครับ เดี๋ยวคันนี้ขึ้นไป ช่วงแรกครับ <laughs> ยังเรียบๆอยู่ สี่โมงสิบครับ นี่ครับมามาก่อนเวลานี่นะครับนี่ หน่วยพิทักษ์ป่าภูตาจอ จ่ายค่าเข้านะครับผม อีกไกลไหมพี่ประมาณ
อีกเจ็ดกิโลครับ
อีกเจ็ดกิโลครับผม มีห้องน้ำด้วยครับนี่ ภูตาจอ ชั่วโมงนึงครับผม ถึงแล้ว มีแชมป์ว่าวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนู้นครับ จุดชมวิว เดี๋ยวพาขึ้นไปครับ ที่กลางเต็นท์ครับ นู่นครับหินหินไฮไลท์ รอดูพรุ่งนี้ครับมีทะเลหมอกไหมตรงนี้ แปดร้อยเก้าสิบเมตร มี มีน้ำนะครับ มาอาบน้ำได้นะครับตรงนี้ เยอะเลยครับ นี่ขับรถมาจาก ไอ้ไอ้ที่แคมป์เมื่อกี้ครับทางนี้ รถเก่าครับน่าจะสมัยตอนทำเหมือง ตอนเช้าครับ มืดตื้อ แปดโมงครับ ลงแล้วครับผม มีน้ำตกด้วยนะครับ น้ำตกโตนต้นหมาก ห้าร้อยเมตรครับ เผื่อใครจะเดินลงไปดู นู่น ขาลงก็ประมาณชั่วโมงนึงแหละครับผม เจอกันใหม่ครับ <laughs>